มาปักชำโรสแมรี่กันค่ะโรสแมรี่กระถางนี้พี่แอมชำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แอมจะพามาเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะคะ ดินที่เราใช้ในการปักชำโรสแมรี่หรือว่าสมุนไพรฝรั่งไม่ว่าจะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไทม์หรือว่าต้นมิ้นท์นะคะ เราจะใช้เป็นดินที่ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีนะคะ ซึ่งดินที่พี่แอมจะใช้พี่แอมก็จะผสมขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็ peat moss 1ส่วน แล้วก็เป็นดินปลูกทั่วไป1ส่วน ในวันนี้พี่แอมก็จะใช้เป็นดินปลูกผสมมูลไส้เดือนนะคะ และเราก็จะมาคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราเตรียมในส่วนของดินเสร็จเรียบร้อย เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำยาเร่งรากนะคะ ซึ่งน้ำยาเร่งรากเนี่ยเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีน้ำยาเร่งรากแบบของพี่แอมก็ใช้แบบของพี่แอมได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังได้นะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็คนทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราก็จะไปเตรียมในส่วนของกิ่งชำนะคะ ซึ่งกิ่งชำเนี่ยพี่แอมก็จะตัดเอากิ่งที่ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะคะ ก็คือเราจะตัดจากยอดลงไปประมาณสัก 5-7 เซนค่ะ หลังจากที่เราได้กิ่งชำเรียบร้อยนะคะ เราจะมารูดเอาใบด้านล่างออกค่ะ รูดเอาใบออกประมาณ 2-3 เซนนะคะ แล้วก็แช่กับน้ำยาเร่งรากทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นมาเตรียมในส่วนของกระถางในการปักชำนะคะ ซึ่งกระถางในการปักชำเนี่ยพี่แอมจะใช้กระถางที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เป็นกระถางที่กำลังพอดีพอดีนะคะ ใส่กิ่งชำได้ประมาณ 2-4 กิ่งค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีถุงปักชำนะคะ ก็สามารถใช้ถุงปักชำได้นะคะ หลังจากที่เราบรรจุดินใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยให้รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ให้เราเอากิ่งชำที่เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้ 30 นาทีค่ะ มาปักลงไปค่ะ ซึ่งเราจะดูจำนวนนะคะ ดูพื้นที่ของกระถาง ถ้าเป็นกระถางเล็กเราก็จะปักเพียงแค่ 1-2 กิ่ง ถ้าเป็นกระถางใหญ่เราก็จะปักไปที่ 4 กิ่งนะคะ ประมาณ 3-4 กิ่ง คือให้เขาไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ และหลังจากที่เราปักกิ่งชำไปจนครบทุกกระถางแล้ว อย่าทิ้งน้ำยาเร่งรากที่เหลือนะคะ ให้เราเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็เอามาลดนะคะ กิ่งชำของเราเนี่ยให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากที่เราลดกิ่งชำของเราจนชุ่มแล้วนะคะ ให้เราย้ายกระถางเหล่านี้ไปไว้ตรงที่ที่มีแสงแดดรำไร รดน้ำวันละ1ครั้งต่อเนื่องกันประมาณ 2-3 เดือนนะคะ รากเขาจะเริ่มเดิน และหลังจากที่รากเขาเดินแล้วต้นเขาเริ่มแข็งแรง เราก็จะมาย้ายกระถางต่อไปค่ะ ไปกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีต้นโรสแมรี่ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ